สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามีงานยอนะครับจากเรื่อง Spy Family นะครับใครที่เป็นแฟนๆของยอนะครับก็เดี๋ยววันนี้ไปดูกันนะฮะว่าตัวนี้นะครับสินค้าทำออกมาได้น่ารักเซ็กซี่สวยงามไหมนะครับ สำหรับนะครับด้านหน้ากล่องนะฮะก็จะเป็นรูปยอนะครับแล้วก็มีเขียนว่างาน Sega นะครับส่วนนี้เป็นด้านข้างนะอันนี้ด้านหลังครับแล้วก็อันนี้ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะครับด้านบนนะฮะแล้วก็ด้านล่างประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันดูดีกว่าครับว่าด้านในนะครับสินค้าเป็นยังไงบ้างนะครับเปิดกล่องออกมาด้านในนะครับสินค้าก็จะใส่กล่องพลาสติกมาแบบนี้นะครับก็อุปกรณ์ทั้งหมดก็จะมีเป็นแค่ตัวยอตัวเดียวเลยครับ ไม่มีชิ้นส่วนประกอบมาให้อย่างอื่นนะครับก็ง่ายดีนะครับสำหรับนะครับหน้าตาของตัวยอนะฮะก็ทำออกมาได้ดูน่ารักนะครับชุดที่สวมนะครับก็จะเป็นชุดที่ออกปฏิบัติภารกิจนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะมาในท่านั่งนะฮะสำหรับตัวยอตัวนี้นะครับในส่วนของด้านหลังนะครับก็จะประมาณนี้นะฮะมีการทำเป็นรอยยับของผ้าด้วยนะครับ สำหรับความสูงนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 8-9 เซนนะครับเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าฮะว่าตอนตัวยอเนี่ยตั้งวางแล้วสวยไหมนะครับ เอาละครับก็จบไปเรียบร้อยนะฮะสำหรับการรีวิวนะครับตัวยอนะฮะจากเรื่อง Spy Family นะครับตัวนี้เป็นงาน Sega นะฮะสำหรับงานนี้นะฮะก่อนหน้านี้เรารีวิวตัว Lloyd Forger ไปใช่ไหมครับหากใครนะฮะอยากจะหามานั่งคู่กันแบบนี้นะครับก็ไปวางบนโต๊ะคอมหรือว่าชอบใจอยากจะวางบนโต๊ะทำงานอะไรแบบนี้ก็ผมว่าก็สะดวกดีนะครับแล้วมันก็ดูน่ารักอะฮะนะครับใครชอบก็อย่าลืมนะครับไปหาคู่นี้นะฮะมาเก็บสะสมกันได้เลยนะครับวันนี้การรีวิวนะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะฮะหากใครถูกใจนะครับอย่าลืมกดถูกใจนะครับกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้หน่อยนะครับเผื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดการรับชมนะครับและทางช่องของเรานะครับก็มีเพจด้วยนะครับชื่อว่าเพจ Tester Toy นะครับมีการไลฟ์สดทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์นะครับหากใครสนใจก็เข้าไปพูดคุยรับชมกันได้ในไลฟ์นะครับวันนี้ทางช่องของเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ